อากาศที่อังกฤษก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ฝนตก ตกแรกตกอีก ตกแรกก็ตกอีก
Oh shit. Mm.
คือผู้ชายตัดนี่ออกหมดแล้วนะคะหญ้าเอ็นยืดนก Where did you cut my salad again?
Which salad?
This one.
Where?
Yeah.
Baby. Stop annoying me. It's grass, not salad. I have a lot for you, see? I make. You want invite everybody, all your Thai gang.
ผัว ผัวบอกว่าอะไร บ้าง
Have some sushi, huh? Yeah. Flag.
ผัว ผัว ผัวนกอะขำมากเลยรู้ไหมทุกคน นกบอกว่าแฟนน่ะนกอะชอบเอาหญ้าเอ็นยืดตัดหญ้าเอ็นยืดทิ้งใช่ไหม ผัวบอกว่าเออนกเธอก็ เอาหญ้าเอ็นยืดเธอน่ะเอาอยู่ในถุงปุ๋ยถุงดำเอามาเลย เอามาเลยทีเดียว ปีนี้ไอ้นี่ ไอ้นี่ขึ้นเร็วนะคะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวนกจะให้ดู บรรยากาศดูฝนตก ฝนมาแล้วแบบแป๊บเดียวเองฝนมาแล้ว ปีนี้สตรอเบอรี่ขึ้นมาเร็วมาก ดกด้วยค่ะสตรอเบอรี่บ้านนก ปีนี้ของทุกอย่างมาเร็วมากนะคะเพื่อน แล้วก็ดอกไม้ก็เหี่ยวเร็วมาก ดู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 สตรอเบอรี่บ้านนกสิ นี่ค่ะ เห็นไหมฝีมือ ไม่ได้โม้ <laughs> นี่ไง มาแล้วมาแล้วค่ะเนี่ย ลูกมาแล้วเต็มเลยเห็นไหมคะ สตรอเบอรี่เต็มเลยค่ะ ดอกไม้ปีนี้มาเร็วร่วงเร็ว เหลืออยู่ดอกนึง น่ารักน่ารักค่ะ นี่เห็นไหมคะป่านี้ แฟนน่ะ แฟนน่ะมาตัดของนกทิ้ง ทะเลาะกันบ้านแตกปีที่แล้ว <laughs> นี่เห็นไหม สตรอเบอรี่สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ สวย สวยเลิศ
You can go inside. Are you filming, baby?
สิบห้าปอนด์นะคะทุกคน สิบห้าพาวด์ สวยมาก มีทุกอย่างให้เลือกสรร มียี่สิบด้วยค่ะ แล้วแต่ คือแล้วแต่เราจะเลือกว่ามี ว่ามีอะไรในนั้นมั่ง สวยมาก
Hmm?
Mommy, Duck Town.
Yes ฮะ
Duck Town.
อ๋อ Duck Town โอ้ นี่นะคะ สารพัดเป็ด ใครชอบแบบไหน
Oh, poor duck just fell down.
อือฮึ การ์เด้นแนว
Because I
โอ้น่ารักมากเขา
ice skating.
เขา เขาจัดสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ดูสิ
You're not.
<laughs>
That is not a duck.
Yeah, same you, Maria.
That
The,
that's a frog.
they have a roller skate. <laughs>
That's a frog. No, those are.
ไม้ แล้วแต่ชอบราคาแบบไหนนะคะทุกคน นี่ ราคา สามสิบ ปอนด์ค่ะ ต่อชิ้นหนึ่ง ส่วนตัวนกชอบแบบนี้ค่ะ ดอกเนี้ย กระถางละ สามสิบ ปอนด์ นี่เป็นพันธุ์กุหลาบค่ะ สีนี้สวยมากเนาะ Royal Red นี่ค่ะ เขาบอกว่า Royal Red แล้วก็นี่สีชมพูสวยมาก นี่ค่ะ กระถางละ ยี่สิบห้า ปอนด์นะคะเพื่อนๆ สวยเกิน นี่ดูสิ เขาว่าเลี้ยงง่ายนะ เดี๋ยวนกจะลองเอาไป เอาตัวนี้ไปปลูกดูสิ แล้วแต่ แล้ว แล้วแต่ อ่า ความงามของต้นนะคะ บางต้นก็ สามสิบ ปอนด์ บางต้นก็ ยี่สิบห้า ปอนด์ สูงประมาณ ถ้า เรียกว่าแพงไหมก็ถือว่าแพงค่ะ นี่ค่ะ สารพันคนชอบดอกไม้ อันนี้ ห้าสิบ ปอนด์ค่ะ ดอกพุดซ้อน กระถางละ ห้าสิบ ปอนด์นะคะ ดอกกำลังออกแล้ว นี่ค่ะ ดอกพุดซ้อนนะคะ นี่ค่ะเริ่มออกดอกแล้วค่ะ สวยมากดอกพุดซ้อน ที่บ้านนกมีแล้วค่ะต้นนี้ นกซื้อไป ต้นละสี่สิบห้าปอนด์คือต้นใหญ่แต่อันนี้เขามันเป็นต้นเล็กนะคะยี่สิบห้าปอนด์ ถ้าใครชอบ ก็มาซื้อได้ค่ะ สวยงามมาก ดอกเฟื่องฟ้า สวยงามมากค่ะสวยจน อยากจะกระโดดเข้าไปในนั้น ถ้าอากาศเหมือนที่เมืองไทยเนาะ นกจะบอกว่ามันมันสุดยอดในการแบบ เข้าใจไหมคะปลูกปลูกต้นไม้ แต่ที่นี่อากาศแบบหืม เนี่ยค่ะฝนตกอีกแล้ว ตกทั้งวัน ดูค่ะดอกตัวนี้สวยมากเลย ดูความสวยของดอกไม้ ปกติเดือนนี้ต้นไม้นี่ขายเกือบหมดแล้วนะคะปีนี้ดูเอาเถอะ ของทุกอย่างยังอยู่เต็มอยู่เลยค่ะ ต้นแตง
Aubergine aubergine लगाना है। ओ ये स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी ले लें।
ของทุกอย่าง เต็มค่ะปีนี้ เอ็นดู ร้านดอกไม้มาก ทุกคน สีแบบว่าสีม่วงสวยมาก
ค่ะ
เขามีสีส้มด้วยนะคะ สีส้มสวยงามมากเดี๋ยวนกจะให้ดู นี่ค่ะ สีสวยมาก
Beautiful flowers. Come, let's go. Daddy, I'm going to do something cool.
สีสวยมาก เห็นแล้วละลาย แล้วก็จะ ฝนตกมาแบบ ลูกเห็บเลยทีเดียว ไม่มีปี่มีขลุ่ย บอกได้เลยว่าหนาว หนาวแบบหนาวจัด พาเดินชมต่อค่ะ ยี่สิบห้า ปอนด์อันนี้ อุ้ยหนาวหนาวหนาว
Oh. <laughs> What was that? Mommy, mommy, mommy! Ah!
<laughs>
It sounds weird. It,
Raining.
it sounds so satisfying though.
Yeah. Sounds so good.
Yeah, should we sleep here tonight? <laughs>
<laughs>
Oh, look at these cute little flowers.
Mm-hmm.
And then look how big they grow.
Look at chili, big one.
Oh, chili!
Not that one, don't touching, baby.
Chili!
Mm-hmm.
Tomato! Pepper! I get the chili plant! And that's pepper.
Yeah. นี่ค่ะ พริกเยอะเลยค่ะ สารพัดพริกเลย มันฝรั่ง มะเขือ มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะ ปีนี้ของเยอะมาก แตงก็เหลือเยอะค่ะ ได้แล้วคุณพ่อกับคุณลูก รถต้นไม้ Maria, give it to daddy. แค่นี้แหละค่ะ หมดไปแล้วร้อยกว่าปอนด์ นี่คือ เงิน แปดพันกว่าบาทนะคะ ของที่ได้มีแค่นี้แหละค่ะ มีที่คล้องดอกมงดอกไม้ นี่ค่ะ